เคนตะ คุณคิม
พวกคุณคุยกันไปเถอะครับ ไม่ต้องมาสนใจอะไรผมหรอก
มึงเล่าเลยก็ได้นะ คุณคริสเขารู้ทุกเรื่องอยู่แล้ว เขาไม่ได้เป็นคนอื่น
กูไปสืบข้อมูลจากบริษัท CS มาละ กูจำได้ว่าตอนที่กูอยู่กับโทนี่ มันมีคนอีกกลุ่มแยกตัวออกไปเฝ้าที่นี่ แต่ตอนนั้นกูยังไม่รู้มันทำเกี่ยวกับอะไรกันแน่ เพราะมันปิดทุกอย่างเป็นความลับ
แล้วนี่ทำไมมึงถึงบูเข้าไปคนเดียว ทำไมมึงไม่รอกู มันอันตรายนะเว้ย
จะช้าหรือเร็วเนี่ย มันก็อันตรายทั้งนั้นแหละ ไอ้โทนี่มันไม่รอมึงหรอก
แล้วมึงได้อะไรมาบ้าง
ก็ดูผิดปกติ บริษัทปิดเงียบ แต่มีคนเฝ้าแน่นหนา ข้อมูลในนี้อาจจะมีประโยชน์กับเรา
จากที่มันไล่ล่าคุณออกมา มันต้องมีอะไรแน่ๆ
กูเดาว่าบริษัท CS น่าจะเป็นบริษัทนอมินีของไอ้โทนี่ที่เปิดขึ้นมาลอยๆ เพราะงั้นเราต้องหาข้อมูลจากในนั้นดู
คุณคิม ขอบคุณนะครับ ส่วนมึงถ้ามึงจะทำอะไรคนเดียวแบบนี้มึงบอกกูก่อน กูไม่อยากให้มึงไปคนเดียว มันอันตราย
คุณชอบเขาเหรอ
ใคร
อกหักจากคุณพีทเหรอ หรือแค่ยังแอบรักเขาข้างเดียวอยู่ คุณเคยบอกรักไปบ้างไหม คุณเอาแต่เก็บความในใจไว้แบบเนี้ย แล้วเมื่อไหร่เขารู้ความรู้สึกคุณ บางทีถ้าเขารู้ว่าคุณแอบชอบ พวกคุณอาจจะได้คบกันก็ได้นะ
ไม่มีทาง ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ แต่เขาแค่ไม่ได้ชอบผม ตั้งแต่ผมเกิดมา โลกนี้ผมก็รู้จักอยู่แค่สองคน ก็คือโทนี่แล้วก็พีท
อะไรนะคุณ
แล้วก็เป็นสองคน ที่ไม่เคยรู้สึกอะไรกับผมเลย
งั้นก็ไม่เป็นไรมั้งคุณ บนโลกนี้มีคนอีกเยอะแยะ อีกหน่อย คุณคงได้เจอใครสักคนที่รักคุณอะ
This a rap to recap from the background มีเรื่องที่เรายังคงสงสัยในใจซึ่ง that round ในทางที่มืดมัว ไม่กลัว 'cause right now We come back with the team และพร้อมจะซิ่งซะยิ่งกว่า NASCAR It's level up We quit your shot but never say no. Level up We will never be the same ลงมาเพื่อชนกับทุกกฎเกณฑ์.